สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ Nissan NV หนึ่งจุดหก SLX ตัวนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี แต่งแนวคลาสสิก เครื่องยนต์ดีมาก ใช้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊ส เป็นเกียร์ธรรมดาครับ รถเล็กคล่องตัวเหมาะใช้งานค้าขายหรือออกทริปในเมืองครับ เบรกช่วงล่างทำมาใหม่ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนใหม่ สีทำมาใหม่ ตัวถังรถเดิมบาง ภายในเบาะแนวสปอร์ต พวงมาลัยเพาเวอร์ แอร์เย็นฉ่ำ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกพร้อมรีโมท ล้อแม็กใหม่นะครับ ระบบเปิดฝาน้ำมันแบบกดปุ่ม ทะเบียนหมดปี หกหก ครับ เอกสารพร้อมโอน ดูรถได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ หรือสนใจก็ติดต่อสอบถามไปยังเจ้าของได้โดยตรง เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปนี้แล้วครับ